สวัสดีวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้าวันนี้กัน วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันที่ ห้า เพราะนั้น ต้นเดือนสิงหาคมครับ ต้นสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศตัวเลข Non-Farm นะครับ Payroll ตัวเลขออกมาส่งผลทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีความไม่น่าเชื่อถือทำให้ทองคำมีการยกตัวขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาตอนนี้ยังคงราคาอยู่ ในแนว สามสามเจ็ดสอง นะครับ สามสามแปดสอง อยู่ในโซนนี้เป็น sideway มา สักพักหนึ่งตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เช้านี้ ยู เอส ดี ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่านะครับ กดดันทำให้ทองคำมีการลดตัวลงมา แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะลดตัวลงไปได้มากนะ เพราะว่ายังเป็นช่วงของตลาดเช้าอยู่ก็คือตลาดฝั่งเอเชียครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ทองคำมีการเอ่อเกิด high นะครับ เกิด low เกิด low high ตัวนี้เป็นคลื่นของ time frame สี่ ชั่วโมง เราจะเห็นได้ว่าเกิดเป็น pattern up trend ที่ชัดเจนมาก แล้วก็มีการ ลด low ลงมา เกิด CHoCH ตรงนี้นะ เกิด CHoCH เกิดขึ้น แล้วก็เกิด low ใหม่เกิดขึ้น เพราะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราเห็นใน time frame ใหญ่ก็คือการการเกิด pattern คิว เอ็ม ก็คือมีการเกิด low ที่ต่ำกว่า low เดิม นี่ตรงนี้นะครับ เกิด CHoCH เกิดขึ้น เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น การยกตัวขึ้นมาครั้งนี้ของเขาจะมีโอกาสขึ้นมา test ที่ในแนวของ Fibo แนว Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็จะอยู่ในโซนของเอ่อ gap ในส่วนของ สามสามเก้าห้า สามสี่ศูนย์สี่ ในโซนนี้นะครับ ตอนนี้ขึ้นไป test ในโซนของราคายืนเหนืออยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด อยู่ในโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็จะมีโอกาสขึ้นไปที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก ไหม ตอนนี้ติด gap ของราคา สามสามแปดสี่ อยู่ ยังไม่สามารถที่จะยืนเหนือหรือผ่านขึ้นไปได้นะครับ เพราะนั้น ทองคำยังมีทิศทางแนวโน้มฝั่งขา buy ยังมีแรงกดดันที่เห็นได้ชัดจากข่าว Non-Farm เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับว่าราคาจะมีโอกาสยกตัวขึ้นไป test ที่ สามสามเก้าห้า หรือ สามสามสี่ศูนย์ ในโซนนี้ได้หรือไม่ หรือจะมีการย่อตัวลงมาก่อน หรือจะมีการย่อตัวลงมาก่อน ถ้าย่อตัวลงมานะครับ โซนรับอยู่ที่แนว สามสามห้าห้า แล้วก็มีโอกาสยกตัวขึ้นไป หรือจะยกตัวขึ้นไปได้เลยนะฮะ ถ้าราคายืนเหนือ สามสี่ศูนย์สี่ ก็ยังมีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไป เอส แอล ฝั่งขา buy นะครับ สามสามสี่แปด เอส แอล ฝั่งขา buy ถ้าเรา follow ขา buy นะครับ เอส แอล ควรอยู่ในโซนนี้นะครับ เพราะถ้าราคาต่ำกว่า สามสามสี่แปด ก็มีโอกาสที่จะลงได้เช่นเดียวกัน นะ เพราะนั้น โอกาสที่จะเกิดขึ้นในโซนของ Pattern Time Frame สี่ ชั่วโมงก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูข่าวสารที่มีผลกระทบกับทองคำในวันนี้กันบ้างครับ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะฮะ เช้านี้มี เจ พี วาย นะครับ เจ พี วาย แล้วก็ในช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า ครับ มีการประกาศ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อครับ Core พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเกิดขึ้น ตัวเลขออกมา รู้สึกว่าจะสูงกว่านะฮะ ครั้งก่อนเป็นตัวเลขคาดการณ์นะ ถ้าสูงออกมา ออกมาตามมากกว่าครั้งก่อน ครั้งก่อนจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าตัวเลขออกมาสูงอาจจะเป็นผลดีกับทางดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็อาจจะมีการกดดันราคาลงไปบ้างเล็กน้อยนะ บ้างเล็กน้อยจากข่าวของเอ่อ Core พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการในช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า หลังจากที่มีการประกาศตัวเลขออกมาแล้วก็มาดู currency ของในส่วนของ ซี เอส เอ็ม ใน UnicornDashboard และ UnicornPanel ได้นะครับ ก็สามารถที่จะดูแรงการเคลื่อนที่ของทาง currency ในคู่สกุลเงินที่เราเทรดได้นะ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ UnicornDashboard กันบ้างครับ คู่สกุลเงินเช้านี้ครับ จี บี พี มีการแข็งค่ายกตัวขึ้นมานะครับ จากการเป็น sideway down ซะส่วนใหญ่นะครับ เช้านี้มีการยกตัวขึ้นมาแข็งค่าชัดเจนมากขึ้นครับ ประกาศข่าวออกมา เจ พี วาย พักตัวอยู่นะครับ อี ยู อาร์ ยังพักตัวอยู่ แคนาดายกตัวแข็งค่าขึ้นมาบ้าง สิ่งที่เห็นชัดเจนในส่วนของเช้านี้ เอ็น แซด ดี ครับ มีการอ่อนค่าเห็นภาพได้ชัดเจนมากๆนะครับ เอ็น แซด ดี แข็งอ่อนค่า แล้วก็ทางฝั่งออสเตรเลียนะครับ ก็ยังอ่อนค่าอยู่เป็น sideway down ซะส่วนใหญ่นะครับ ในฝั่งของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ยังเป็นสกุลเงินที่วิ่งไปในทิศทางเดียวกัน เนื่องจากเป็นสกุลเงินในฝั่งของเอเชีย นะฮะ เอเชียก็ยังเป็น sideway down ซะส่วนใหญ่นะครับ อี ยู อาร์ มีการยกตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเป็น sideway ยังเป็น sideway อยู่ เอ่อ เมื่อวานมีการอ่อนค่านะครับ ลดตัวลงไปค่อนข้างที่เยอะนะฮะ ส่วน จี บี พี ก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังอ่อนระบุเป็น sideway อยู่นะครับ แคนาดาอ่อนค่าครับ ฟรังก์สวิสอ่อนค่านะ นี่ก็คือในส่วนของ UnicornDashboard และ UnicornPanel ที่เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจทำให้เทรดเดอร์มีการพิจารณาในการเข้าออเดอร์ได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ